โอ้ยแล้วเราเข้ามานะก็เห็นนางเงือกตัวเริ่มเลยเขาเรียกตัวอะไรนางเงือกใช่ไหม
ตัวอะไรอ่ะ <laughs> ตัวมาเริ่มเลยอะ
อันนี้เรากำลังขึ้นไปตรงโต๊ะ S1 ที่เราจอดไว้นะคะ
ตื่นเต้นไหม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศทุกคน อันนี้เป็นแบบว่า private อันนี้ เราไม่ใช่นกนะเนี่ย <laughs> อยู่บนรังนก อันนี้ก็เป็นที่นั่งบรรยากาศยามเย็นนะครับของเรา กินยังไงอะครับ
เจ๊บอกว่าให้ดูดจากข้างล่างขึ้นมาข้างบน
ฮะ มาสำลักนะ
มันเปรี้ยวอ่ะ
<laughs> เปรี้ยวสิ อันนี้มี3ชั้นมั้งเนี่ย
มันเปรี้ยวอ่ะ
ข้างล่างก็เปรี้ยว
เป็นไงบ้างครับโอปากเลอะเลย วันละจ้า นี่ยายหมวยร้องดาเอนโดฟินมันด้วยนะครับ
ถึงแล้ว นางเงือก เป็นไงบ้างเกส เพิ่งตื่น เด็กๆนี่เราถึงแล้ว
ตอนแรก
ฮะ
เห็นตกใจ
ตกใจเหรอตกใจว่าอะไรอ่ะ
มาทำไม ตกใจ
นี่ร้านนี้คือ3 Mermaid เดี๋ยวข้างหน้านี่เป็นวิวทะเลแล้ว มาลุเดี๋ยวเราไปเอาน้องขึ้นรถก่อน เอามันเข็นไป
โอ้ยแล้วเราเข้ามานะก็เห็นนางเงือกตัวเริ่มเลยเขาเรียกตัวอะไรนางเงือกใช่ไหม
ตัวอะไรอ่ะ <laughs> ตัวมาเริ่มเลย
เทพีเสรีภาพ ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่กับช่อง Oilmonz Channel ค่ะวันนี้นะคะเราก็มาเที่ยวกันที่ชลบุรีค่ะก็คือคาเฟ่เป็นแลนด์มาร์ค สวยแห่งใหม่ของเมืองพัทยาอันนี้ก็ตั้งอยู่ที่พัทยาใต้นะคะชื่อว่าคาเฟ่3 mermaids นะคะ คือจุดเด่นของที่เนี่ยก็คือ เทพีเสรีภาพ เทพีเสรีภาพ
อะไรไม่รู้ว่าหน้าสวยๆปากแดงๆ
ใช่คือเข้ามาเนี่ยพอเข้ามาปุ๊บเราก็เจอเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ในเนี้ยนะคือร้านเนี้ยเขาก็จะมีทั้งโซน ด้านในก็คือโซนห้องแอร์แล้วก็โซนด้านนอก
ครับ
แต่ว่าถ้าเราจะนั่งพวกโซนรังนกอะโซนรังนกหรือว่าโซนที่เป็น เก้าอี้ตาข่ายอะเราต้องจองคิวนะ
ใช่
ใช่แล้วก็ต้องมาจำก่อน
นี่เราโทรจองมาตั้งแต่เช้า
ใช่ต้องโทรจองก่อนแล้วก็มาจำ
ใช่ก็
แล้วก็สามารถนำ voucher นั้นมาใช้แทนเงินสดแล้วก็ซื้อของกินในร้านได้
ใช่แล้วรวมๆนี่รู้สึกว่าจะมีดนตรีสดด้วยเย็น
ใช่มีดนตรีสดด้วยแต่แนะนำให้มาตอนเย็นๆนะเพราะว่าบรรยากาศจะดีมาก
ๆครับ นี่ก็จะมีสองโซนนะอันนี้โซนห้องแอร์
แล้วก็โซนด้านนอกที่นั่งเขาจะเยอะมากอันนี้เราเพิ่งเข้ามาพอเข้ามาปุ๊บก็จะเห็นเทพีเสรีภาพเริ่มเลย
นี่ ตอนนี้เรานัดตามเวลาเป๊ะเลย 5:30
ใช่ตอนนี้ 5:30
แต่พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งกันที่เรา
เราจะมาดูพระอาทิตย์ตก
แล้ววันนี้ก็น้องมาลูกมาด้วย
ก็ พาสุนัขมาได้พาสัตว์เลี้ยงมาได้
อะไรฮะมือกลัวมือ
ไปขึ้นไป
โอเคอาม่าก็อยู่ข้างบนแล้วเดี๋ยวเราไปข้างใน
เดียวเลย
<laughs> เดี๋ยวต้องอุ้มขึ้นไป
ถ้าพาน้องมารู้มาก็คือถ้าพาน้องหมาหรือน้องแมวมาก็คือต้องสามารถคือต้องเอารถเข็นใส่อ่ะหรือไม่ก็มีกระเป๋าหิ้ว
Okay.
ฉันด้วย
อ๋อเดี๋ยวขึ้นข้างบนนะครับไป
อันนี้เรากำลังขึ้นไปตรงโต๊ะ S1 ที่เราจอดไว้นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นไปนั่งบนรังนก ไปที่โต๊ะของเราก่อนไป
ตื่นเต้นไหม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศทุกคน
ตอนนี้เราก็สั่งอาหารไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็
มาเดินเล่น
ระหว่างรอก็พาทุกคนมาเดินเล่น ไป
ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย
เหมือนปาลูกโป่งเลยอะ
อ๋อเป็นบาร์เป็นบาร์
เหมือนปาลูกโป่งเลย เดี๋ยวเราพาลงไปเดินข้างล่างดูนะคะ
ครับ
ดนตรีสดเขาก็จะมาเล่นประมาณ6 โมงเย็นอะนะจริงๆเราควรมาประมาณ6
ครับ
โมงเย็นเพราะว่าแดดมันค่อนข้างร้อน เดี๋ยวเราพาลงไปเดินข้างล่าง เนี่ยดูสิ นั่งกินอาหารไปมีเจ็ตสกีให้ดูด้วย บรรยากาศดีมาก
ตรงนี้ก็นี่โต๊ะเราอย่างนี้อยู่ตรง
นี่อยู่ตรงนี้
นี่โต๊ะเราอยู่ตรงนี้นะครับดูดนตรีสดได้เลย
อ๋อ ตรงนี้ก็มี น้ำเขาอ่ะอาหมีบอกว่าอยากลงไปเล่น
ตรงไหนอ๋อเนี่ย
อามีบอกว่าอยากลงไปเล่นน้ำ
กิ
เอาขึ้นมาเร็ว
ฟปวดท้องไหม
คิดไปนั่งลูก
กูไปนั่งดิโถแตก <laughs> ไม่ต้องอายไม่ต้องอายคนไม่ค่อยเยอะ นี่ครับทุกคน กูเอ๊ะ
เปิดมามีดอกไม้ด้วย
ไหนอะ
เปิดมามีดอกไม้ด้วย
นะ ถ้าเปิดมาแล้วมันไม่ใช่ดอกไม้ทำไง
เอาดมที่เหม็นมาก ตอนนี้ก็ อาหารเราน่าจะมาแล้วนะเดี๋ยวเราลองไป ขึ้นไปดูกัน
ครับ
รู้สึกว่าเมื่อกี้จะได้ยินเสียงมารู้เห่า
<laughs> อันนี้น้องหมาก็คือเขาบอกกันว่าเอามาได้แต่ว่าต้อง ใส่กระเป๋ามา
ต้องใส่กระเป๋าและห้ามเปิดออกมาเลย
ใช่ครับช่วงนี้เขาเข้มงวดอยู่นะครับ
ใช่เชื้อระบาดโควิด
ครับ โอเคเดี๋ยวเราก็ไปที่ ซุ้ม ซุ้มอะไรนะรังนก
ซุ้มรังนกเมื่อกี้นึกว่ารังนกอะนึกว่านกมันหล่นมาใส่หัว
<laughs> เด้อ ครับ ก็ไม่เคยไปนั่งที่ไหนเลยบรรยากาศแบบรังนกนะครับ
ดูน้ำเก็ต อันนี้เป็นน้ำอิตาเลียนโซดา ไม่มีแอลกอฮอล์ ของน้องเกดเดี๋ยวชิม
อันนี้เขากินยังไงอะครับ
เกดบอกว่าให้ดูดจากข้างล่างขึ้นมาข้างบน
อะ ระวังสำลักนะ
มันเปรี้ยวอ่ะ
<laughs> เปรี้ยวสิอันนี้มี3ชั้นมั้งเนี่ย
มันเปรี้ยวอ่ะ
ข้างล่างก็เปรี้ยว
หน่อยจะกิน
อันนี้เป็นอะไรครับ
อันนี้สปาเกตตี้คาโบนาร่า
โอ้น่ากินนะครับ
ของน้องเกด อามิ
มาดูบรรยากาศ
ดูเก็ บมา อันนี้ของใครวะเนี่ย ของออย
อร่อยไหมคะ
อร่อยข้างบนหวาน
หวานข้างบนหวานข้างล่างเปรี้ยวเนาะ <laughs> เนี่ย
อร่อย
ดูอาหารกับบรรยากาศก็
เอากินกาแฟชิมกาแฟ
ที่เห็นนะครับอยู่พัทยาเนาะ ตรงนี้พัทยาใต้ป่ะพัทยาใต้นะครับ
พัทยาใต้ น่ะ
ปลากระมวลจะได้กลายเป็น
บรรยากาศดีกว่ารสชาติ
แน่
<laughs> นี่ดูดิจริงๆบรรยากาศดีจริงๆดูข้างหลังนี่ดูคือดนตรีสด
อย่า
แต่ว่าคนเยอะ
เป็นไงบ้างครับโอ้ปากเลอะเลย
ที่นี่สปาเกตตี้อร่อยมาก
วันละจ้า นี่ยายหมวยร้องดาเอนโดฟินมันด้วยนะครับ
ยายอย่าลืม นี่เขาบอกว่าข้าวกินได้3 คนเนี่ยบ้าป่ะเนี่ย
เขาแตกเขาแตก
ไม่ใช่ นี่แกงเหลือง
อุ้ย เผ็ดมาก
ไหนเผ็ด
เหรอ
อันไหนเผ็ด
อันเนี้ย
แต่นี่เราสั่งว่าไม่ต้องเผ็ดมากนะแกงเหลืองอ่ะ
เหลือง
เป็นไงครับ
เผ็ดเหรอเผ็ดเหรอ
เอา <laughs> แม่ย้ำว่าไม่เผ็ดนะ
บอกว่าไม่ต้องเผ็ดแกงเหลืองเนี่ย
แล้วรสชาติเป็นไงวัน
ก็มันไม่ค่อยจี๊ดเท่าไหร่
อ๋อไม่ค่อยจี๊ดนะ
แต่ว่ามันเผ็ดมาก
เผ็ดมากนะครับ
นี่ได้แกงใต้อันนี้แกงใต้เนี่ย
อ๋อนี่ได้แกงเหลืองนะครับ
แกงเหลืองแกงใต้
อ๋อ
ผักกระพง
ใส่ปลากระพงไป
เอาแล้วมันไม่มีอะไรให้เด็กๆแล้วเหรอ
ที่หนูกินบ่อยๆอ่ะ ครับขอบคุณครับ
ว่ามันขึ้นมาไหม เอาท่านมันขึ้นไหม
นี่ก็ดื่มแต่น้ำนะ
ของสตรอเบอรี่
ไม่ได้เดี๋ยวค่อยฟัก
ขอบอรี่
เดี๋ยวค่อยฟักมันยังฟักไม่ได้เดี๋ยวมันตกขอหนึ่ง
ขอบอรี่
ไม่ได้
ขอปอตักปอรี่ ยิ้มขอน้ำหน่อย
ชื่นใจ
ขอซับเห็นไหม
อร่อยมาก
ยี่บี้แล้ว
อันนี้แก้วที่สองนะครับ
ไม่เอาเหรอคะ
ก็ปกตินี่
อันนี้
กินไป
ยายบอกว่าอาหารมันแพงเลยร้องไห้
อ๋อไม่ได้
มาแล้วมา
หยับคาย วันนี้มาแล้วรายการสุดท้าย
นี่ไปก่อนไหม
ครับผม
ครับ
กินไปร้องไห้ไปโอ้ย
โอเคครับขอบคุณครับ
เผ็ดมากอันนี้เอาคืนไปก่อน
ขนาดเผ็ดน้อยนะพี่เผ็ดน้อย
อ๋อ
โอ้ย
เพราะว่ามันเผ็ดพริกไทยกับขิง
อ๋อ
แล้วก็เป็นขมิ้น
ครับ อ๋ออันนี้อะไรนะกุ้งผัดไข่เค็มนะครับ
เอานี่มาดักเลยดิ
เอาไหมลูก กุ้งผัดไข่เค็ม
อันนี้จะซ้ำเติมไหม
กุ้งผัดไข่เค็ม ไม่รู้อยู่ แกงเหลืองปักใต้เหรอ269
เก็ต
อะไรอีก ต้มยำ
289 ครับแล้วก็กินอาหารกันอิ่มแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มมืดดูท้องฟ้าเหมือนฝนจะมา
<laughs> จะหนีไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวเราจะหนีกันก่อนนะ
เฮ้ย เฮ้ยไฟ อ่ะเมื่อกี้สีแดงไว้ใบไม้
ใบไม้เปลี่ยนสี
<laughs> อ๋ออันนี้ใครจะมานี่ก็มาตามแบบเนี่ย
โอเคเดี๋ยวเราก็ไป ใครจะมาก็ search Google Map ได้เลยว่า Three Mermaids
เหมือนขับลงทะเลมาเลย
ใช่ มันขึ้นภูเขาลงภูเขาอ่ะ
<laughs> นี่ที่อยู่แถวพัทยาใต้อะ
พัทยาใต้ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนค่ะ อย่าลืมฝากกด
ไล
ไลค์
ค์กดแชร์กด subscribe
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
กระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พวกเราด้วย
โอเค ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
เอาละครับ